เราเดินตามทิศเหนือไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็พบ หินบอกทิศครับ นี่ไง มันจะมีเป็นระยะระยะเลยนะ อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่า ทำไมจะต้องบอกทิศทุกที่เลยหมายถึงว่ากัน คนโบราณหลงทิศหรือเปล่านะตอนขั้นตอนการขนหินนะครับจะเป็นหิน ที่ไม่ได้เกิดโดยธรรมชาตินะเขาสกัดมานะแล้วมาตั้ง เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมีรอยหินที่สกัดแล้วนะ ทั้งรอยแล้วก็ทั้งก้อนนะมันจะอยู่ไปทั่วเลย เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันต่อนะวันนี้ไปดูซิว่าจะเจอ แหล่งตัดหินอะไรใหม่ๆไหม ตอนนี้เดินมาเกือบถึง60นาทีแล้วนะ ยังไม่เจออะไรเป็นที่สะดุดใจนะจริงๆเจอรอยตัดหินเยอะแยะเลย แล้วก็เจอหินตั้งที่เป็นลักษณะบอกทิศนะครับเยอะแยะ จะพูดเยอะแยะก็ไม่ใช่นะก็เจอเป็นระยะระยะนะถ้าพูดคำว่าเจอหินบอกทิศเยอะแยะมันก็เหมือนกับเยอะแยะไปหมดไม่ใช่นะมันจะมีประจำจุดตัดหินนะครับ เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันต่อนะดูซิมีอะไรสิ่งแวดล้อมที่ผมเดินก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เป็นป่ายูคาลิปตัสนะครับ สำรวจกันต่อเจออะไรบ้าง ตอนนี้ผมเดินมาเจอหินที่มีรูปร่างเหมือนกระสวยนะครับเหมือนหลักหินโบราณนะก้อนนี้ เดี๋ยวผมจะไปยืนเทียบให้ดูนะมันใหญ่มากนะมันตัดได้รูปทรง เหมือนเอาไปทำหลักหินเลยหลักหินที่มีลักษณะฐานกว้างนะครับแล้วก็ปลายเรียวนะ นี่ครับ แล้วก็มีการทำร่องเลยนะสำหรับผูกเชือก เอาไว้ยกนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับปลายมันแหลมอย่างนี้นะ ร่องรอยสิวละเอียดก็ยังอยู่เลยนะนี่เห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยสิวละเอียด คือผมคิดว่าตอนแรกนะจะตัดให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ตรงมาอย่างนี้นะ เนี่ยร่องรอยของสิวยังอยู่เลยแต่ว่าหินก้อนเนี้ยมันแตกออกซะก่อน มันไม่เป็นไปตามใจของช่างเนี่ย ดูความกว้างใหญ่ไพศาลนะครับของลานตัดหินโบราณนะอันนี้ก็เป็นหินที่ตัดเหมือนกันนะถูกตัดอันนั้นก็เหมือนกันนะทั้งหมดเนี่ยคือเหมืองนะครับ แล้วที่ผมวางกระเป๋านี้ก็คือกระสวยอวกาศที่ผมตั้งชื่อให้มันนะหินกระสวยอวกาศนะเพราะว่าฐานมันกว้างข้างบนมันแคบ แต่ว่า อันนี้น่าจะเอาไปทำหลักหินแน่ๆเลยหรือว่าก็เอาไปทำชิ้นส่วนปราสาทนั่นแหละเพราะว่าสัดส่วนมันได้เลยเดี๋ยววัด ความหนาสิ ความหนามันก็จะใกล้ๆกันนะ อันนี้ได้46เซนติเมตรนะประมาณนี้ถ้าฝังดินอีก5เซนก็ประมาณ50เซนติเมตร โดยประมาณนะบางทีมันอาจจะฝังลึกกว่านี้ก็ได้ อันนี้อาจจะกว้างประมาณ55เซนติเมตรก็ได้ มาเที่ยวที่ลานหินตัดนี้ก็มันดีเหมือนกันนะมาดู ความล่มสลายของอารยธรรมในยุคยุคหนึ่งนะแล้วมันก็ก่อเกิดมาจนวันนี้เฮ้ยเพื่อนๆได้ยินเสียงอันนี้ไหม มันนกมันคุยกันนะนี่นกป่านะ แต่วันนี้จะสำรวจได้ไม่นานนะเพราะเหมือนฝนจะตกมัน รับรู้ได้ถึงความชื้นอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อนะแถวนี้มีอะไรสำคัญ อันนี้ก็เป็นหลุมหินเหมืองอีกเหมือนกันนะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ นี่ครับมันจะมี หินที่คนโบราณตัดเสร็จแล้วนะแล้วงัดมันขึ้นมา เยอะแยะไปหมดเลย แม้แต่ที่ผมนั่งก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็คือตัดเสร็จแล้วเป็นชิ้นๆนะ มันเป็นหลุมเหมืองเป็นหลุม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 แล้วทุกหลุมมันจะมีหินบอกทิศนะ อันนั้น หินบอกทิศสามเหลี่ยมครับอันนี้ก็หินที่ตัดเสร็จแล้วเป็นลักษณะกระสวย เนี่ยเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเราไปสำรวจหินบอกทิศกันนะอันนั้นเป็นยังไงบ้างไปเลย นี่นะครับหินบอกทิศ มัน นี่เลยนะ มันทิศเหนือเลยอะ สีแดงนะคือทิศเหนือนะครับ180องศานะเนี่ย น่าแปลกไหม มันมีทุกหลุมเหมืองเลยนะไอหินบอกทิศเนี่ยไม่รู้มันบอกเพื่ออะไรนะ เพื่อ เกี่ยวกับพลังงานในการตัดหินหรือเปล่านะ จริงๆนะเนี่ย หินบอกทิศที่เหนือไปทางนี้ข้างหลังด้านผมนะอันนี้คือทิศใต้ ทิศตะวันออกทิศตะวันตก มันแปลกดีเนาะมีทิศ หรือ ว่าทิศเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการขนหินเนาะ มีแต่ร่องรอยการตัดหินนะ ร่องแต่ข้างล่างยังไม่ได้งัด แน่หินก้อนนี้ก็สวยอีกแล้ว หินก็สวยมีทุกที่เลย มีทุกที่เลย อันนี้ก็ประมาณกว้างสูงนะตรงนี้55เซนติเมตรนะ อันนี้มันเป็นการส่งแรงคลื่นออกมานะที่มันถึงกระเทาะออกอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวรอยริมอาจจะอยู่ ข้างล่างได้วันนี้ไม่ได้สังเกตละเอียดนะ เนี่ยมันกระเทาะเป็นริมเลย ที่เพื่อนๆเห็นตามพื้นนั้นทั้งหมดก็คือหินที่เกิดจากการตัดโดยมนุษย์นะ อย่างอันนี้เป็นต้น ไม่ใช่เป็นต้นครับเป็นก้อน <laughs> ทั้งหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวไปสำรวจกัน เวลาเดินผมก็จะเดินดูตามพื้นดินนะ สลับกันดูนั่นดูนี่ แล้วมันก็เจอจนได้ นี่ไง อันนี้ก้นไหครับนี่ไงฐานมัน เนี่ย หนามากเลย เป็นแบบงานเขมรเลยเนี่ย เคลือบด้านนอก อันนี้เหมือนของไหของหมักที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ของหมักนี่รวมถึงเหล้าด้วยนะ โอ้ยอร่อยที่สุดครับเหล้าป่าครับ โอเค ไว้แถวไหนดี ไว้ก็ที่เดิมแถวนี้แหละโอเค <laughs> เดี๋ยวเดินสำรวจกันต่อครับ อันนี้ก็ ร่องรอยนะ เนี่ย รอยสิวสกัดนะครับ น่าจะเอาทั้งสองก้อนแหละเพราะมันใหญ่เหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้ออกมา อันนี้ก็เอา โอ้ยวันที่อาณาจักรล่มสลายเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกทิ้งไว้หมดเลย นี่นะครับรอยสิวนะสกัด เข้าไปเนี่ย เอาหินนี้ออกจะเอาสองก้อนนี่แหละ ตอนนี้เดินมาจนจะถึงเขื่อนแล้วนะ อันนี้เป็นกำแพงดินน่าสงสัย ดูที่มีอะไร มีแต่เศษแก้วครับเศษขวด ผมเคยถามยายที่เก็บเห็ดนะว่ามันมาได้ไงแกบอกว่า มันมาตอนสมัยที่เขาสัมปทานป่านะ ของพวกนั่นแหละ อันนี้ไม่ใช่อันนี้หินทรายเฮ้ย เจอเครื่องปั้นดินเผา เอ้ย หายอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะ เฮ้ยเครื่องเคลือบเครื่องเคลือบ ไอ้นี่ของจีนนะไม่ใช่ของเขมรไอ้นี่ของเขมรไอ้นี่ของจีน อันนี้หิน มีแต่เสียงไก่ป่านะ ถ่ายให้ดู เจออะไรบ้าง อันนี้นะเครื่องเคลือบชาม ของจีนนะดินอย่างเงี้ยของจีน แต่มันยุคหลังแล้วมันไม่ได้เก่าอะไรเนี่ย ถ้วยมัน เราจะทิ้งไว้ที่เดิมนะ อันนี้ไห ใส่น้ำ เนี่ยผิวอย่างหยาบเลย ผิวด้านนอกนะ ข้างในเคลือบ วิดเดียว กันรั่วเนาะ นี่ฐานมันนี่ ลักษณะอย่างนี้ไหใส่น้ำใส่อะไรนี่ โอเค ทิ้งไว้ที่เดิม จะเที่ยงแล้วผมมาตั้งแต่เช้า วันนี้คงสำรวจเท่านี้แหละเดี๋ยวเดินอีกนิดหนึ่งแล้วกลับเลย กลัวฝนจะตกด้วยฟ้ามืดแล้ว ข้างในมีถ้ำอย่างลึกเลย คราวหน้าต้องเอาอุปกรณ์ GoPro มาด้วยเนาะแล้วใส่ไม้ยาวๆ เข้าไปดูแล้วติดไฟฉายด้วยจะได้ดูว่าข้างในมันมีอะไร มีพญานาคไหมเนี่ย ถ้ำพญานาคหรือเปล่า เอ้ยนี่ไง รูนะ ของคนโบราณ เนี่ยครับ ผมสังเกตหลายก้อนนะเยอะมากเลยนะคือ เดี๋ยวนะนั่งดีๆครับ คือช่างที่ทำพลาดก็เยอะนะที่เขาจงใจจะให้ตรงนี้นะมันออกไปนะหินตรงนี้แต่ตรงนี้มันออกไปก่อน หรือผมอาจจะสันนิษฐานผิดก็ได้นะก็คือว่า ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะแล้วเขาเจาะรูรูงี้ไว้นะเพื่อจะเอาตรงนี้ออกก็ได้นะ แต่ที่ผมสังเกตดูนะเขาสกัดพลาดก็เยอะเหมือนกันนะ เท่าที่เพื่อนๆติดตามรายการผมมานะ เนี่ยรู ของโบราณนะสวยงามสุดๆ <laughs> โอเค อันนี้จะเห็นนะครับมีรอยเครื่องมือนะ รอยลิ่ม 1 2 3 4เนี่ยอย่างชัดเลย เพื่อเอาหินออกมา มันมีไปทั่วเลยนะ อันนี้ก็รอยลิ่มนะครับ เนี่ยครับ เป็นร่องใส่ลิ่มเหล็กนะตอนสกัดหินนะเนี่ย ชัดมากเลย อันนี้มันเป็นก้อนที่เป็นแยกอิสระมาแล้วนะไอ้ก้อนนี้ตรงนี้เอาไปแล้ว อันนี้ก็ยังอยู่ ผมมาเพื่อเดินให้ดูนะครับว่า บริเวณที่ผมนั่งเนี่ยก็คือหินที่เอาไปแล้วนะหินก้อนใหญ่ที่กว้างขนาดเนี้ยอันนี้คือหินที่มันยังอยู่นะแล้วก็มีรอยร่องที่จะสกัดเอาหินเหล่านี้ออกไปนะแต่เนี่ยบริเวณกว้างขนาดเนี้ย เอาไปแล้วอาจจะกลายเป็นปราสาทอะไรสักอย่าง บริเวณอีสานใต้แล้วก็ได้นะเนี่ย มันสุดๆไปเลยเนี่ย เนี่ยครับก็จะมีแต่หลุมเหมืองนะ เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆเห็นไหม มีแต่ร่องรอยการตัดหินเลย หลุมเหมืองไปทั่วเลย เฮ้ยฝนตกแล้วผมต้องรีบเก็บกล้องแล้วโอเค บ๊ายบาย